สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงไอเทมใหม่ที่เอาไว้เก็บเกี่ยวผักนั่นเอง ซึ่งก็คือปืนที่เอาไว้ดูดผักนะทุกคน โดยปกติเนี่ยเวลาเราปลูกผักเสร็จเนี่ยเราต้องมาเก็บเกี่ยวทีละอันนะ ปืนนี้มันเพิ่งอัปเดตเข้ามา เราก็ใช้ในการเก็บผักได้เร็วขึ้น ซึ่งการ craft มันเนี่ยก็จะใช้เป็นเม็ดฟ้า อันนี้สามารถหาได้จากการปลูกผักขั้นฟ้านะ แล้วก็ใช้เป็น Golden Stone อันนี้ก็สามารถ craft ได้ที่เตาหลอม โอเคไปดูกันเลย ซึ่งของ craft เนี่ยมันก็มีประมาณนี้ กด craft เลย โอเคเรียบร้อย ต่อมาเราก็มาที่ Spirit Orb นะ กดมาที่ base แล้วก็กดเรียนเลย มันใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เรียนเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วนะทุกคน ก็กดไปที่ Spirit Orb เลย แล้วก็กด Activate เลย นี่ได้มาแล้ว Speedy Reaper นะ โอเคนะเดี๋ยวผมไป teleport ไปที่ base ก่อนเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ยังไง ตอนนี้ก็จุดนี้ผมปลูกเรียบร้อยแล้ว โอเค มันดูดมาได้เลยนะทุกคน เฮ้ย ถือว่าสะดวก ค่อนข้างสะดวกเลยนะทุกคน มันทำให้เราเก็บเร็วขึ้น ซึ่งลดน้อยด้วยนะทุกคน ใช้ในการเก็บเกี่ยวได้ไวเลย โอเค อันนี้ผมปลูกเป็นพืชขั้นเขียวไว้ อันนี้ยังปลูกไม่เสร็จ มันใช้เป็นลูกปืนอะไรวะ ผมดูก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน ต้องรอมันหมดก่อนอะแล้วเวลาเรากดไม่ติด มันจะขึ้นบอกว่ามันใช้อะไร ดูในรายละเอียดก่อน เผื่อมีบอก ผมไม่เห็นเลยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเกี่ยวกับกระสุนที่มันใช้ โอเคก็มีแค่นี้แหละ ที่เหลือเดี๋ยวผมรอมันโตหมดก่อน โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบายครับ